ทำไมหัวอ่าน Commandor จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เป็นเพราะ Commandor มีนโยบายที่จะถูกสร้างให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานหลายสิบปี
แตกต่างจากอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปซึ่งสามารถใช้งานได้เพียงไม่กี่ปีก็จำเป็นต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่
โดยเริ่มต้นจากการออกแบบให้สามารถใช้งานในสภาวะแวดล้อมหลากหลายรูปแบบ
เราสรรหาและเลือกใช้อุปกรณ์รวมทั้งชิ้นส่วนทั้งหมดที่มีคุณภาพสูง
เริ่มตั้งแต่แผ่นลายวงจรที่จะทำอย่างพิถีพิถันเลือกใช้แผ่นลายทองแดงอย่างดีผิวหนาและเคลือบผิวเป็นพิเศษ
Commandor ให้ความสำคัญกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นตัวทำงานหลักหรืออุปกรณ์ร่วมย่อยๆ
เราสหาวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับทำส่วนหน้ากากที่สามารถใช้งานได้ทนทานและไม่เสื่อมสภาพหรือแห้งแตกง่าย
แม้แต่ตัวเครื่องภายนอก Commandor ก็ยังให้ความสำคัญเพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างยาวนาน
การซื้อซ้ำและบอกต่อๆกันของลูกค้ารวมทั้งจำนวนจำหน่ายที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องหลายสิบปี
เป็นข้อพิสูจน์ถึงคุณภาพและความสำเร็จของหัวอ่าน Commandor